น้องเขาบอกจะไม่เขียนแล้ว อ๋อ
มีปรากฏการณ์เหมาเหมาเกิดขึ้น น่ารักมาก
ไม่เป็นไรเหรอฮะ
ค่ะ
งั้นขอถ่ายรูปเลยมาเบอร์เลยมา มาหน่อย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 เชิญนะเชิญนะเชิญนะข้างบนครับข้างบนครับ อ่า
เอา เอาเอา
มาแล้วครับโอ้โหยืนตรงกลางเลยฮะ special โทษนะครับชื่อพี่อะไรครับ พี่ต้องเหมาไปสิบตัวเลยเหรอฮะ อันนี้ขอโทษนะฮะประมูลเสื้อรูปวาดไบรท์เนสสิบตัว เอฟ ซี บ้าน บี เอ็น
ค่ะ
ยอดเงินเนี่ยโอ้โหก็มีจำนวนเขียนมาเลยชัดเจนสิบตัว
นี่ไง ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เอาเลยครับปรบมือหน่อยน่ารักมากโอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
นะ กล้องนี้เป็นกล้องของทางหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเป็นกล้องของพี่เขา
อ่า ครับผมอ่ะเรียบร้อยปรบมือหน่อย แน่นอนนะฮะเดี๋ยวให้ตาเค้กกับน้องฟางแก้วนะครับขอบคุณมากครับ
ภาพประมูล
เอาละฮะพี่ตุ๋ยครับ เอานี่นะฮะมีการประกาศผลนะครับพี่แอนครับนี่ฮะน้องไปน้องเนทครับเขามีกิจกรรมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมโหวตคู่จิ้นแจกเสื้อคู่ทีมีอาฮั่นแกงส้มนะฮะคนที่มาในงานฮะขอเสียงปรบมือคุณดารัตน์นะฮะบนเวทีด้วยคุณดารัตน์และคุณณัฐพร
ดีไหม
บนเวทีเลยนะครับมาแล้วโอ้ใส่เสื้อมาแล้
มาแล้วมาแล้
ว
ว
นี่นะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีโหวตคู่จิ้นนะฮะแจกเสื้ออ่าคู่ทีสามนะฮะไรเนสฮะคนที่มาฮะคุณศักดิ์สิทธิ์วิมลครับเรียนเชิญบนเวท
มาเลี ยนะคะเอา
ทีมงานช่วยดูแลด้วยครับอ่าเอานี่เลยครับผม
ค่ะ
อ่านะฮะ
มีการทักทายกัน
อันนี้คือยังไงครับแจกเลยนะฮะ สามท่านด้วยกันครับผมอ่าแกงส้มก่อนแกงส้มข้างข้างหน้าครับนี่
มาแล้ว อ่า
นี่นะฮะอ่าแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไซส์เดี๋ยวไซส์เปลี่ยนเดี๋ยวไซส์เปลี่ยนนะโทษนะมีอันนี้ฮะอ่าคลิปหนีบกระดาษไปด้วย
ค่ะ
อ่านะฮะเอาเลยครับยินดีด้วย
อ่า
อ่ะเรียบร้อยนะฮะนี่คืออีกหนึ่ง กิจกรรมนะฮะที่ทางเราได้จัดขึ้นมาแล้วก็มีการโหวตกันไงดีผ่านทาง Facebook นะฮะก็เรียกว่าสุขสันต์กันไปนี่เอ้า
ค่ะ เรียกว่า
มองกว้างมองกว้าง
บังกล้องนะคะ
หนึ่งสองสามดารา ดารา ดารา ยินดีด้วยครับผมขอบคุณมากรับไปเลยฮะ
ยินดีด้วยค่ะ นะคะ เอาล่ะนี่ทำการมอบก่อนเมื่อสักครู่นี้มีการประมูลภาพที่เป็นภาพ
อ่า
original
พี่ไบร์ท
ไบรท์เนสเนี่ยเขาวาดเอง
ตอนตอนพี่ไบร์ทวาดตอนพี่ไบร์ทวาดบ้านท้ายช้างเนี่ยคิดถึงอะไรอยู่จ๊ะ
ครับ
ฮะ
มันมันเป็นรูปเดียวที่วาดได้ครับ
อ๋อแล้ว
ตั้งแต่อนุบาลแล้วครับรูปนี้
ตั้งแต่อนุบาลรูปนี้วาดได้แล้วแล้วแล้วเนสนะครับอันนั้นแรงบันดาลใจยังไงคะ
ใช่
ความใฝ่ฝัน
โตขึ้นอยากเป็นแบบนี้
ภาพไม่ต้องถ่ายภาพไม่ต้องถ่าย
ฮะ
ฮะฉัน
โอ้
อะไรนะอะไรนะขอที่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 
จะฟิน ฉันฟินฉันจิ้น
ยานอย่าพึ่งเหมือนเหมือนได้ยินข่าวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรนะ
ฮะ ฮะอ่ะเดี๋ยว
ช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ภาพนี้ประมูลได้ราคาเท่ากันด้วย
น้องเขาก็รู้ความลับคุณช่องสามใช่ไหมพระเอกต่อเต่าใช่ไหม
เอา ไป
นี่ไงนี่ไง
อะไรนะ
เออ
อ๋อภาพที่ประมูลเดี๋ยวเราจะให้
เปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันนะไม่รอดนะ
อ้าวผู้ที่ประมูลได้ครับขอเรียนเชิญบนเวท
มา
ี
เอ
เลย
๊
อ่าเชิญเลยครับถ่ายรูปด้วยกันนะฮะอ่า
ชมหน้าผู้ใจบุญ อ่า
นี่
มา
นั่นไง
ได้ได้ได้ขึ้นได้
ได้ค่ะได้ค่ะทางนี้ได้ค่ะ
ทีมงานดูแลนะครับทีมงานนี่นี่เชิญด้านข้างด้านข้างหน่อย
สวัสดีครับ
ขึ้นมาพร้อมป้ายไฟด้วย
ครับ มาแล้ว
รักกันจริงนะจ๊ะ
อ่า
ขอเรียนเชิญจ้า
โอ้โหนี่โอ้สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้สวัสดีคุณพี่ครับข้างหน้าฮะโอ้โหน้องไบร์ทเล่นดูแลดีเลยนะไปไหนมาไหนนี่จะเป็นครอบครัว
อ่ะเดี๋ยว
บี เอ็น อย่างนี้ตลอดเลย
ค่ะ
นี่นี่
อ่ะ ถ่ายภาพร่วมกันดีกว่า
อ้าวนะครับ ถามเลยฮะสวัสดีครับชื่อคุณอะไร ครับผมอ่ะเรียบร้อยนะพี่นะครับผมชื่อคุณอะไรครับ คุณปรยา
ค่ะ
ป้ายาอ๋อชื่อป้ายานะอ่ะป้ายาครับวันนี้นี่อ่าเรียกว่าประมูลภาพของน้องไบรท์ไปนี่ได้ไปแล้วจะไปทำอะไรครับไปติดตรงไหนเออ ติดห้องนอนกลับมาก็เห็นตูดช้างเว้ยฟินค่ะ ก็ที่สำคัญได้ลูกทำบุญด้วย
ถูกต้องนะคะอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
อ่าอีกท่านหนึ่งครับ
ชื่อยุพินนะคะ คุณพี่ยุพินนะคะได้ภาพจากน้องเนสไปแล้วเป็นภาพสัดส่วนน้องเนสจริงๆนะจะนำไปติดที่ไหนคะ
ครับ
อยู่ที่หัวใจค่ะ
อ้าย
นี่
ตีตี
น้องเนส
น้องก็บางทีก็ดูโก๊ะๆเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
น้องเนส
ไม่เสน่ห์นะเออแบบ
ใช่น้องเนสคือโกมาก
ใช่ไหมเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ น้องเนสเตรียมมาบอกให้ตอบแบบนี้
ครับผมอ่ะและวันนี้นะฮะก็สามารถประมูลได้นะฮะอันนี้ภาพของน้องไบรท์นะฮะแล้วนั่นคือภาพของน้องเนสครับเอาละครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามดารา
ค่ะ ค่ะ
ดารา ปรบมือให้กับผู้ใจบุญหน่อยครั
ขอบคุณค่ะ
บยินดีด้วย ขอบคุณมากครับนะฮะเอานะฮะเดี๋ยวต้องฝากกันหน่อยแล้วทั้งไบรท์และก็น้องเนสนี่นะฮะมาแล้วนี่ถึงสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวจะมีการสรุปด้วยนะครับพี่แอนครับว่ายอดในการประมูลภาพวาดแล้วก็ยอดในการขายเสื้อนี่นะฮะในรอบนี้เนี่ยได้เท่าไหร่อ่า แน่นอนอยู่แล้วครับ
เท่าไหร่อ่ะคุณดิฉันตื่นเต้นมาก
แต่เดี๋ยวต้องให้น้องแบงค์เน็ตฝากอะไรสักหน่อยหนึ่งสิผลงผลงานสิ
ค่ะ
อ่า
เออยังไงครับตอนนี้
ไบร์ทฝากยังคะ
ยังเลยเนี่ยยังไม่พูดเลย
ยัง ไม่ อ๋อโอเคไม่ได้ฝากแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะก็
ครับ
ขอฝากผลงานนะคะล่าสุดนี้ที่ถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องบ่วงมารนั่นเองค่ะทางช่อง True Ten นะคะก็ดีใจมากกับละครเรื่องแรกค่ะเห็นอย่างนี้แล้วนะคะเขาให้โอกาสเป็นนางเอกด้วยค่ะ
มีคนกระซิบมาบอกว่าเล่นดีมาก
เขินนะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะจากพี่ๆที่แบบมากประสบการณ์แล้วจะเป็นพี่ปิ่นพี่เต๋าพี่นิโคนะคะแล้วก็พี่เอพี่นึกคิดโอ้ยหลายคนมากเลยค่ะคือเรื่องนี้ทำให้เนแบบว่าให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆด้วย
ค่ะ ค่ะ มีออร่านางเอกมาดิฉันไม่กล้ายืนใกล้เลย
ใช่ สาธุค่ะ
อ่ะขอขอฝากไว้นิดนึงอ่ะฝากผลงานนะคะ
อ่าครับ ก็ บ่วงมารเหมือนกันนะครับผมถ่ายถ่ายด้วยกันนะไอไอผมก็เล่นเป็นลูกเขา
พูดไปแล้ว ค่ะ
ดูแก่นะคะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
แต่ว่า
ลูกแก
แต่แต่ว่าไม่ใช่แม่แบบแก่ๆอย่างนั้นลูกอะไรเงี้ยไม่ใช่จะเป็นแบบว่าเป็นพี่เป็นพี่นิโคค่ะพี่นิโคเขาเป็นแม่ของไบรท์
อ๋อ ครับ อื
ใช่เราเน้นเป็นชาตินี้ของพี่นิโค
ม
อ่า
กับชาติมาเกิดง่ายๆกับชาติมาเกิด
ใช่
กลับชาติมาเกิด
ถูกเล่าเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวจะจบเรื่องแล้ว เดี๋ยวรอดูดีกว่านะคะปีหน้า
ครับผม แล้วก็
ติดตามดูได้
นะคะ
อ่าฮะแล้วก็ยังมีอ่าสุนทราภรณ์ครับผมเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
ใช่แล้วค่ะ
The Musical เป็นละครเวทีครับ
ค่ะ อืม
มีเต้นด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่
เต้นลีลา
เป็นแนวแบบลีลาศอะไรอย่าง
ใช่ไหม
เหรอ
เงี้ย
อ่ะโชว์สเต็ปหน่อย
เต้นได้ร้องด้วยเหรอ
โอ้เอาจริงเหรอ
ผมชอบผมชอบสุนทรภรณ์
ก็ ตอนนี้สามารถเปิดจองแล้วครับผมเปิดจองแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับผม
ค่ะ นี
ใช่ค่ะ
่
นี่นะฮะ
ใครก็ ที่เป็นแฟนๆสุนทราภรณ์นะคะสามารถไปชมกันได้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะเชิญชวนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็
เอาละฮะ
เออ ยี่สิบสองธันวานี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
เหมือนรู้เลยอ่ะเหมือนรู้เลยอ่ะ
ติดตามไง
ติดตามนะคะก็
แฟนคลับรู้เยอะกว่าพวกเราอีก
ยี่สิบสองธันวาก็เป็นคอนเสิร์ต ไบรท์เนส
ค่ะ
ครับผมใคร
เป็นคอนคู่
ใช่ชื่อคอนเสิร์ตว่า ไบรท์เนสเรียนมันฮา
เรียนมันฮานั่นเองค่ะ
อันนี้เราแค่มาโชว์ความความมันก่อนวัน
อ่
ถูกต้อง
นี้นะเอ
า
อใครอยากไปดูทั้งเกรียนทั้งฮาทั้งมันนะยี่สิบ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ค่ะ
สองธันวานี้มีครับผม
ต้องค่ะที่
ใช่
ค่ะ
บางกอกคอนเวนชั่นฮอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะวันที่ ยี่สิบสอง นะคะใครที่ไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีธุระละกันมาเพลิดเพลินกับเราในวันนั้นนะคะตื่นเต้นอยู่ค่ะ
มีธุระก็ต้องเคลียร์ค่ะนะยี่สิบ
เคลียร์
อ่า
สอง
ค่ะเคลียร์ให้หมด
ใช่ครับ
ธันวาเตรียมไปกรี๊ดกันได้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องไบรท์น้องเนสค่ะ
ถูก ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับ
มี
นะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มีข้อสรุปลงมาแล้วนะฮะทั้งทั้งสองคนยังอยู่ไหมฮะพี่ตุ๋ยครับยังอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขในการบริจาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อนะฮะการประมูลนะครับแปลกประหลาดมากเลยเหมือนเป็นนิมิตหมายอันดีคน
จริงเหรอ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผ
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ม โอ้โห ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าน่าจะมี อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจบุญ
ค่ะ
ปัดหน่อยมันจะมีไอเศษยี่สิบแปดสตางค์คุณจำได้ไหม
จำได้
จำได้ไหมแล้วมีปัดโอ้โหแล้วก็ดีมากเลยทีเดียว
จำได้เขาให้พอดี
นะฮะวันนี้นี่ก็เรียกว่าได้รับการตอบรับมาอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของราเดลี่แฟนๆของน้องไบรท์น้องเนสนะฮะศิลปินที่มาเรียกว่าสร้างความบันเทิงในวันนี้นะครับและแน่นอนนะครับอีกหนึ่งท่านนะฮะที่เราจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเพื่อที่จะหารายได้นะครับไปทำการกุศลกันครับคุณแอนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวปั๊มต่อต่อไปนะขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ของเราดีกว่านะคะคุณนภัสนันท์
ครับผม
ธรรมนิพานนะคะประธานบริษัทดาราเดลี่จำกัดนะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อที่จะมอบป้ายเงินสมทบทุนการกุศลนะคะจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเก้าปี
ครับนอกจากนี้นะครับ
ดาราเดลี่น้ำใจไม่มีวันหมดนะคะ
ยังต้องขอเรียนเชิญนะฮะตัวแทนจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับคุณสุภมงคลนะฮะรัตนจิตนะครับขึ้นมารับป้ายเป็นเงินสมทบทุนในครั้งนี้ด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ
ต้องต้อง ขอรบกวนถ่ายภาพกับน้องไบร์ทน้องเนทด้วยนะ
ใช่
มาร่วมทำกิจกรรมดีๆนี่คืองานบุญกันศิลปินทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะก็ถือว่าเป็นงาน
ใช่ ค่ะ
charity งานบุญนะครับเก้าปีน้ำใจมีมันหมดเราช่วยกัน
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ก็
นี่
รับมอบกันไปจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับนี้ก้าวสู่ปีที่เก้าของเราแล้วนะ
ครับผม
ซึ่งเราจะมีปีต่อไปปีที่สิบปีที่สิบเอ็ดนะคะการทำบุญในครั้งต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ
และช่วงเวลาตอนนี้ครับขอเรียนเชิญนะฮะผู้บริหารนะฮะของทางดาราดี้ทุกท่านนะครับนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับจากทางมูลนิธิด้วยนะฮะขึ้นมาถ่ายรูปนะฮะเพื่อเป็นที่ระลึกกันอีกหนึ่งครั้งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับนี่มีหลายช็อตนะเก็บภาพกันไปนะครับนี่
ค่ะ
นี่นะครับอ่านะฮะ มานะครับโอ้โห ขอบคุณมากจริงนะครับ นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ได้รู้นะครับว่าคนไทยยังมีน้ำใจกันอยู่ครับและวันนี้นะฮะก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วนะครับว่าถ้าพวกเราช่วยกันเราทำได้สังคมก็จะดีขึ้นประเทศชาติก็เจริญแน่นอนครับนี่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ ใช่
ปรบมือหน่อย สุดยอด ขอบคุณมากๆครับขอบคุณรถยนต์อีซูซุดีแม็กใหม่ซุปเปอร์เดไลท์มาตรฐานรถปิกอัพอันดับโลกครับ
ค่ะขอบคุณยามาฮ่าฟรีโน่หัวฉีดใหม่ค่ะ
ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ค่ะขอบคุณดีแท็กไตรเน็ต สามจี ที่เร็วกว่าให้คุณมากกว่าค่ะ
และแน่นอนนะครับบริษัททีเคป้องกันภัยจำกัด หกสิบ ปี ทีเคมั่นคงเชื่อถือได้
ใช่แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะเดอะมอลล์บางกะปิที่ร่วมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องไบรท์น้องเนทด้ว
ขอบคุณค่ะมาร่วมทำบุญกับเราทุกครั้งเลย
ย ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะฮะขอบคุณพี่ตุ๊กพี่อู๊ดนะครับขอบคุณพี่แดงนะฮะโอ้โหวันนี้นี่มาร่วมงานกันนะฮะขอบคุณตัวแทนนะฮะของทางมูลนิธิเพื่อนไทยยามยากสภากาชาดไทยด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยนะคะ
จริงๆแล้วขอเสียงขอบคุณนะครับ